ในพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างค่ะ โดยผู้บัญชาการทหารบกค่ะมั่นใจกระบวนการรับมือสถานการณ์จังหวัดชายแดนใต้นะคะ ปัจจุบันนะคะก็ได้ย้ำเจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติภารกิจอย่างมีสติรอบคอบ เน้นทหารนะคะเป็นที่พึ่งนำพาสันติสุขสู่พี่น้องปลายด้ามขวานค่ะ พลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พร้อมคณะผู้บังคับบัญชาค่ะได้ลงพื้นที่ติดตามการปฏิบัติงานของกำลังพล และสถานการณ์เพื่อรับทราบปัญหาข้อขัดข้อง ตามแผนงานบูรณาการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมทั้งนำความห่วงใยจากผู้บังคับบัญชาระดับสูง และอดีตผู้บังคับบัญชามายังกำลังพลทุกนาย ที่เสียสละปฏิบัติหน้าที่อันสำคัญยิ่งอย่างกล้าหาญด้วยความเข้มแข็งเพื่อประชาชนและประเทศชาติ โดยมีพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ พร้อมคณะนะคะลงพื้นที่ติดตามการปฏิบัติงานของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด ค่ายวังพญาตำบลวังพญาอำเภอรามันจังหวัดยะลาเป็นพื้นที่แรกค่ะ
โอกาสนี้นะครับทางด้านของผู้บัญชาการทหารบกนะครับก็กล่าวนะครับว่าผู้บัญชาบังคับบัญชาทุกระดับนะครับรวมถึงคนไทยทั้งประเทศก็มีความเชื่อมั่นในการที่จะให้ความรู้ความสามารถ และก็ทุกคนทุกความสามารถนะครับในการที่จะทุ่มเทพลังกายพลังใจของเจ้าหน้าที่ทุกคนที่มุ่งนำความสงบและสันติสุขกลับคืนแก่พี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืน พร้อมกับกำชับนะครับให้ทุกคนได้ยึดถือเรื่องของยุทธศาสตร์คนดีตามนโยบายของแม่ทัพภาคที่สี่ยึดยึดมั่นนะครับในเรื่องของกระบวนการวิเคราะห์นะครับในการที่จะรับมือต่อสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วก็มีการเน้นย้ำอีกนะครับว่าอย่าหยุดพัฒนาวิธีการปฏิบัติภารกิจทั้งการป้องกันตนเองการปฏิบัติฐานปฏิบัติการนะครับการป้องกันฐานปฏิบัติการ แล้วก็เพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนให้มีชีวิตที่ปลอดภัยรวมไปถึงทรัพย์สินด้วยจากนั้นนะครับทางด้านของพลเอกเจริญชัยหิตเทาผู้บัญชาผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยพร้อมด้วยคณะก็ได้มีการลงพื้นที่นะครับในการติดตามแล้วก็การปฏิบัติภารกิจที่สำคัญของหน่วยเฉพาะกิจยะลานราธิวาสนะครับแล้วก็รวมไปถึงกองบังคับการควบคุมสุริโยไทยที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสและก็รับฟังสรุปบรรยายสถานการณ์ภาพรวมของหน่วยครับโอกาสนี้ทางด้านของผู้บัญชาการทหารบกเองก็ได้กล่าวชื่นชมนะครับความมุ่งมั่นตั้งใจของกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเทเพื่อส่วนรวมได้เป็นอย่างดีครับ
ขณะที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานราบขอไปค่ะหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สี่สิบสี่ ตำบลปะไซวอ อำเภอไทรบุรี จังหวัดปัตตานีค่ะ โดยผู้บัญชาการทหารบกนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ติดตามการปฏิบัติภารกิจงานด้านความมั่นคง พร้อมเน้นย้ำให้กำลังพลตื่นตัวและปรับวิธีการให้ทันต่อทุกเหตุการณ์ และสอดส่องเหตุต้องสงสัย พร้อมทั้งประสานงานกับเครือข่ายในพื้นที่ให้เข้าถึงพื้นที่เกิดเหตุโดยเร็วที่สุด และเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ค่ะพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้ลงพื้นที่ติดตามภารกิจนะคะปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่และสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลา ตามนโยบายสำคัญของรัฐบาลและกองทัพบก โดยมีพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ พร้อมผู้บังคับบัญชากำลังพลนะคะ ร่วมให้การต้อนรับ โดยเพื่อไปถึงนะคะ คณะและได้เดินทางถึงยังค่ายสิรินธรได้นำคณะผู้บังคับบัญชาเข้าสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ณ ศาลาวงกลมประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์เพื่อขอพรนะคะ ขอบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองอวยพรให้เกิดความสงบสุขแก่กำลังพลครอบครัวและพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
จากนั้นนะครับทางด้านของผู้บัญชาการทหารบกและคณะนะครับก็ได้ร่วมรับฟังการประชุมบรรยายสรุปสถานการณ์ด้านการข่าวและแนวโน้มภารกิจการจัดทำนะครับรวมไปถึงการปฏิบัติงานในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกับรับฟังปัญหาข้อขัดข้องข้อเสนอแนะจากผู้อำนวยการสำนักอำนวยการผู้อำนวยการฝ่ายกิจการพิเศษผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าและก็รายงานสถานการณ์ภาพรวมนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่นะครับ โอกาสนี้ทางด้านของพลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่นะครับก็ได้กล่าวถึงนะครับว่าสำหรับสถานการณ์ภาพรวมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับกลุ่มผู้ก่อเหตุความรุนแรงก็ยังคงก่อเหตุทุกรูปแบบเพื่อที่จะลดความเชื่อมั่นต่อเจ้าหน้าที่ภาครัฐและก็ทำงานในการเรื่องของการที่จะหวังให้องค์กรระหว่างประเทศนะครับเข้ามาแทรกแซงและสร้างความเข้าใจคลาดเคลื่อนต่อสังคมนะครับอีกทั้งยังมีการโต้ตอบนะครับการปฏิบัติการทางการทหารเชิงรุกนะครับเพื่อที่จะแสดงศักยภาพบางอย่างต่อการกระทำเป้าหมายอันอ่อนแอนะครับรวมไปถึงระบบสาธารณูปโภคนะครับหวังเพื่อที่จะลวงเรื่องของเจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปในพื้นที่ในการก่อเหตุซ้ำและก็มีการยืนยันนะครับเรื่องของการจัดทำแผนปฏิบัติการการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเครื่องมือที่อยู่ในการเพื่อที่จะให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อให้ประชาชนนะครับมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและก็ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในการพัฒนาเศรษฐกิจและก็ความมั่นคงในพื้นที่ต่อไปครับ